ครับ ถ้าอยากให้มันมีพลังก็ต้องเอาปลาลงน้ำครับ
<laughs> ใช่อ่ะ
อืม เขาก็ทำทีโกหกไง เอ๊ะ ยกอกโชว์นะครับ มันจะเป็นแบบน้ำกัดหัวกัดทีกัด ถ้าใครถ้าใครไปว่ายน้ำได้รับรองโดนปลาฉลามกินนะครับ
หันหน้ามา หันหน้ามา
จะมาครับ
มันชื่ออะไร
เพื่อศึกษาประดับอี
ฮะ
คนอื่นเขาไม่มากันนะครับ
เรามีเราอยู่กันสองคนนะครับใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนเย็นเขาจะมาถ่ายด้วยใช่ไหม
ครับ แต่คนอื่นเขาไม่มาแล้วครับ
ตอนเย็นเขาจะมา
ใช่ครับตอนเย็นเขาจะมา
อันนี้มันตอน นี่มันแปดโมงอยู่เนาะ อันนี้แปดโมงเช้าอยู่ใช่ป่ะเตอร์
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ ดูท้องฟ้าสิมันแปดโมงอยู่ นี่คนใหม่แล้วครับเนี่ยคนใหม่ นะ
นี่ครับ ใน เราก็จะมี หากมาตรงนี้ครับ ถ่าย
อืม ทางมะพร้าวนะครับเนาะ
นี่คือหิน
ใช่ป่ะ
นี่คือหินฟลิปเปอร์ หาได้ ก็เพราะเป็น
ไหนขอดูสิ
ฟันขนไดโนเสาร์ที่ ปลาที่สุด
อยู่มืออยู่นิ่งๆดิ
นะครับ
ใช่
ส่วนอันนี้ก็คือ อันเงินขนหินในนั่นครับ
คือ
อันนี้เป็นเอ็ดอันหนึ่งครับ สามารถเอาจุดไฟได้เลยนะครับเนี่ย แต่ผล เดี๋ยวถ้าใครอยากได้จุด เอาไปทางข้อมูลอินเทอร์เน็ตนะครับ ยังไม่จบนะครับ แต่ยังมีเรื่องให้ นี่คือหินโบราณครับ
ใช่
ในโบราณเขาจะบอก หินนี้เป็นหินที่สร้างอะไรก็ได้ตามใจนะครับ หินอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
เห็นไหมสร้างได้แล้ว สร้างทีกลายเป็นอันนี้เลย
ใช่ครับมันเหลืออีกสองอันนะครับ อย่าเพิ่งถ่ายก็อย่าเพิ่งถ่ายโอเค
สต็อป
เห็นครับ สร้างอะไรได้ทุกอย่างเลยครับ
มันกลายเป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ
จะพาไปถ่ายวิดีโอกันต่อครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรตามเด็กคนนี้ไปเลยครับเด็กไปผมจะตามคุณไปตามเด็กคนนี้ไป
อันนี้เราจะสอนแบบเด็ก อนุบาลสามขวบหรือสี่ขวบห้าขวบครับ
ตรงไหน
แล้วก็ปหนึ่งด้วยครับ
พาไปดูดิ
มานะครับ นี่เป็นหินป้องกันก่อครับ ถ้าใครถ้าใครเจอหินนี้รีบไปหยิบมาเลยครับมันจะทำให้คุณรวยรวยรวยสุดๆ
ใช่ มันเป็นกระดูกไดโนเสาร์นั่นเองกระดูกไดโนเสาร์เนาะ
ใช่ครับมันทำมันจะทำให้คุณรวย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 สุดๆครับ
เอาไปขายก็ได้
ผมยังยิ้มได้เลยครับเนี่ย
มาตรงนี้
ผมยังยิ้มได้เลยเนี่ย
เร็ว
มันจะทำให้คุณรวยรวยรวยสุดๆจะทำให้คุณรวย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 
เดี๋ยวขอดูดิ ขับตัวเส้นเต้นดิ
เอ๊ะทำให้คุณรวยมันจะทำให้คุณรวยมันจะทำให้คุณรวย
เต้นเต้น
มันจะทำให้คุณรวย ต่อมานะครับ
วิ่ง
เนี่ยคือใบไม้สะเพด สามารถขอพรอะไรก็ได้ทั้งนั้น แต่ว่าที่เราอยากเอามาขอพร เราก็ต้องเก็บรูปถ่ายเอาไว้ก่อน ทางอีเมลครับ ส่วนต่อไป นี่คือเมล็ดจันทรา เมล็ดจันทรานี้ เป็นเมล็ดที่หายากที่สุดในปัตตภีเลยครับ อันนี้แหละครับ ว่าทรายผมยังชอบเลยครับ ต่อไป ต่อไปนี่นะครับ ดาบแซนโค สามารถฟันอะไรได้ทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวก็ไปดูนะครับ นี่ครับ ฟันได้เลยครับ แม็กเนตเวนถ่ายต่อดีกว่า ก็ยังไม่ได้ถ่ายกับดอกไม้อันนี้เลย
ของของข้า ดึงอันเดียว นี่คือดอกมะลินะครับ
ขอ นี่คือดอกมะลิครับ หาบริเวณ มันจะกลิ่นหอมมาก อือหือผมอยากให้คุณดมมากเลยครับ
นะ
อือหือผมอยากให้คุณดมมากเลย
อืม
ผมอยากให้คุณดมมากเลยครับแต่ว่ามันทานรายการนะครับ อยากให้คุณดมมากเลย อือหือ ติดคอเสื้อเลยดีกว่า
เป็นเป็นเต้นดิ
เยอะจะโอระ ไปแล้วครับ
ยกมือ มีตังค์กี่บาทเอาไม่หมด ดอกข้าอยู่ไหน
ดาวเจ้าอยู่นู่น
ดอก
โดดว่าดอกเจ้าเหรอ
อยู่ไหน
อยู่นี่
ไป ขึ้นตึกกัน คือตึกที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหม
ใช่ครับ
นู่นด้วยใหญ่กว่า
ใหญ่มโหฬาร
แต่ก็ตึกเรา
ใหญ่กว่าตึกอันนี้นะใหญ่จนมโหฬารเลย
จบแล้วนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับ
นะครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายบาย
เวลาทำอีเมลบ๊ายบาย
บ๊ายบาย